ไพ่แปด ไพ่แปด ไพ่เก้า
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป สวัสดีค่ะ เจอกันที่เกมไพ่ป๊อกเด้งอีกแล้วนะคะ กับเจมิ่งค่ะ วันนี้เจมีทุนมา สี่พันห้าร้อย นะคะ เข้าที่ห้องสุดท้ายเลยค่ะ มาค่ะ ตาแรกนะคะ หกแต้ม อ่ะ เจจะจั่วไพ่เพิ่มนะคะ ตานี้มาดูกัน เก้าหลังสวยค่ะ เจ้ามือสองแต้มได้กินนะคะ เรียบร้อยค่ะ มาค่ะ ตาต่อมากันเลย เหมือนเดิมค่ะ เกมนี้เราจะเข้าที่ห้องสุดท้ายนะคะ เล่นง่ายค่ะ เจมีทุนมานะคะ วันนี้ ป๊อกแปดสวยค่ะ อ่าได้กินแน่นอนนะคะ ตานี้เราเจ้ามือศูนย์แต้มเลยค่ะ บวกขึ้นมา เจ๊จะวางแค่ห้าร้อยอยู่นะคะ ยังไม่เพิ่มค่ะ อ่ามาลุ้นกันค่ะว่าจะเป็นยังไงอ่ะเข้าอีกไหมป๊อกแปดอีกแล้วค่ะ สวยค่ะ ป๊อกแปดสองตาติดเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ หากเพื่อนๆสนใจติดต่อ แอท บี เอ็ม สี่แปด ค่ะ หรือกดที่ลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ไปค่ะ ไปกันต่อ ไปค่ะ อ่า วางห้าร้อยเหมือนเดิมนะคะ ยังไม่เพิ่มค่ะ ยังไม่วางทบนะคะ อืม ปอกเก้าเข้าสวยค่ะ หน้าไพ่เราสวยมากเลยนะคะ วันนี้ อืม เจ้ามือสี่แต้มค่ะ เรียบร้อย ขึ้นมาเป็น หกพันสี่ร้อย นะคะ ไปค่ะ ตาต่อมากันเลย ตาต่อมาก็จะยังเหมือนเดิมอ่ะ ตานี้ลองวางพันหนึ่งนะคะ มาดูกันค่ะ อืม สี่แต้มสองเด้ง ต้องจั่วเพิ่มค่ะ เรียบร้อยค่ะ สามแต้ม เจ้ามือสามชนนะคะ ตานี้ อืม รอดตายไปค่ะ เกือบไปแล้วนะคะเรา แต่ไม่เป็นไรค่ะ มา มาตาต่อมากันเลย ตาต่อมานะคะ เจ๊ก็จะแทงเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง หนึ่งพันนะคะ อ่ะ ตานี้เราจะอยู่ก่อนนะคะ เราจะยังไม่จั่วเพิ่มค่ะ มาลุ้นเจ้ามือกับเจ้ามือสองแต้มนะคะ สวยค่ะ ได้กินค่ะเราตานี้ ไปค่ะ ไปต่อ อืม เกมนี้เล่นง่ายสุดๆเลยนะคะ หากเพื่อนๆสนใจอย่าลืมค่ะ กดที่ลิงก์ในคอมเมนต์มาค่ะ ตานี้หนึ่งพันเหมือนเดิมนะคะ อืม ห้าแต้มต้องจั่วค่ะ จั่วเท่าไหร่โอ้โห ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะ แต่ก็ยังได้ค่ะ เพราะว่าเจ้ามือสามแต้มนะคะ อ่า บวกขึ้นมาอีกเก้าร้อยห้าสิบเป็นแปดพันสามค่ะ มาค่ะ ตาต่อมากันเลย ตาต่อมาก็เหมือนเดิมค่ะ วางหนึ่งพันนะคะ อ่า มาดูกัน อืม ปอกเก้าสวยค่ะ ได้กินแน่นอนนะคะ ตานี้ เจ้ามือไม่ปอกยังไงก็ได้กินค่ะ อืม แต่เจ้ามือก็ยังแต้มศูนย์อยู่นะคะ อ่า ขึ้นมาแล้วสวยค่ะ วันนี้เจ๊มาเล่นแบบสบายๆเลยนะคะ อ่าวางเหมือนเดิมค่ะหนึ่งพันมาลุ้นกัน อืม หกแต้มสองเด้งอยู่รอกินเด้งนะคะมาดูกันว่าเราจะได้กินไหม เจ้ามือกี่แต้มเจ้ามือศูนย์แต้มสวยค่ะได้กินอีกแล้วนะคะตานี้เราขึ้นมาอีกพันเก้าค่ะไปค่ะไปกันต่อ
หกแต้ม
อ่าตานี้ก็ เหมือนเดิมเลยนะคะจะวางแค่หนึ่งพันค่ะ มาลุ้นกันอือหือป๊อกแปดสองเด้งค่ะ
ไพ่แปด
สวยนะคะตานี้อ่า ได้กินเด้งด้วยนะคะเรา อืมไปกันต่อค่ะ วันนี้หน้าไพ่เราสวยมากเลยนะคะวันนี้ไพ่เขาเกือบจะทุกตาเลยค่ะ ไปค่ะอ่ะวางไปเลยหนึ่งพัน มาดูกันอืมสามแต้มสองเด้งต้องจั่วค่ะ อืม
สามแต้ม
เรียบร้อยเจ้ามือเก้าหลังนะคะเสียค่ะเราถ้าเจ้ามืออุดตานี้นะคะจ่ายเด้งเราเจว่าถ้าได้แล้วควรพอค่ะ
หากสนใจกดที่ลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ